ดูดวง Random นะคะ ที่เขายังอยู่กับคุณในช่วงเวลานี้หรือ ที่ผ่านมาเขาคาดหวังอะไรจากคุณนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมดูคุณก่อน คุณจัสติกคุณเป็นคนที่ชัดเจนเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องราวของรูปร่างหน้าตา แต่บางครั้งอารมณ์ก็แปรปรวนเอาขึ้นเอาลงไม่ได้ ขึ้นขึ้นลงลง บางครั้งก็รู้สึก dark ลงไป ในจิตใต้สำนึกลึกๆ รู้สึกขาด รู้สึก ฉันกำลังอยู่ในวังวนของความทุกข์หรือเปล่า หรือฉันกำลังที่จะมีความสุข ไม่รู้เลยว่าตอนนี้กำลังดึงดูดอะไรเข้ามา เพราะเวลาตัวเองอ่ะกำลังมีเฟสอ่ะก็จะขอแต่ในเรื่องของสิ่งที่ดีๆ แต่บางครั้งอ่ะ มันก็เกิดในเรื่องราวของความไม่เข้าใจหลายหนหลายครั้งอ่ะ จนแอบระแวงว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะ สิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เนี่ยคำตอบเนี่ย คุณน่าจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ แล้วก็เป็นได้ทุกธาตุ คุณเป็นคนที่พูดจาชัดเจนเที่ยงตรง แล้วก็มีเสน่ห์บางครั้งอ่ะ คนอื่นเข้าหาคุณ ได้ยากหรือมีกำแพงให้กับ คนอื่น แล้วก็ปกป้องตัวเองด้วย และเป็นคนที่ มีในเรื่องราวของจิตสัมผัส หรือมีเซนส์ที่ดี คนเข้าถึงคุณยาก บางครั้งอารมณ์ของคุณก็แปรปรวน แต่ถ้าในเรื่องราวของเสน่ห์ มีแต่คนอยากเข้าหา เพราะด้วยแรงดึงดูดของคุณน่ะ ในรูปแบบการเป็นคุณนี่แหละ ที่ไม่ได้ทำอะไรเยอะ แต่คนชอบ ชอบเพราะเขาไม่สามารถเดาทางคุณได้ ว่าบริบทต่อไปคุณจะเป็นอย่างไร และจะทำอย่างไรต่อไป ทำให้เขาอยากค้นหา ด้วยความเด็ดขาดนี่แหละ ด้วยความที่ ไม่ใช่เป็นคนที่จะต้องง้อใครขนาดนั้นน่ะ แต่ไม่ใช่ว่าจะดุนะ เพียงแต่รู้ว่าตัวเองเป็นใครและต้องการทำอะไรในชีวิตมากกว่า ไม่ได้ร้องขอ ความรักจากใคร แต่ถ้าอยากได้ เดี๋ยว จัดการเอง แต่บางครั้งก็จัดการไม่ได้ เพราะไม่ทราบว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เขารู้สึกยังไง แต่ด้วยไพ่ความรักของคุณอ่ะมันขึ้น มันเป็นความรักที่ตอนนี้ตัวของคุณอาจจะไม่รู้เลยอ่ะว่าเขาอ่ะคิดกับคุณในรูปแบบไหน ก็แอบระแวงแหละว่า มันเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันจริงๆหรือเปล่าว่าคุณรู้สึกกับเขา แต่เขาอ่ะจะรู้สึกกับคุณในรูปแบบเดียวกันกับคุณหรือไม่ คุณไม่เข้าใจเลยนะ เป็นแบบนั้น